สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS สตอรี่เดียวทำไอจีแตก เบส รักวนี แชร์สตอรี่หนุ่มเกาหลีชื่อดังคนนี้ทำเอาไอจีแตกแตน ด้านแฟนๆแห่กรี๊ดสนั่นทั้งไทม์ไลน์ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยรวยเก่ง และมากความสามารถจริงๆสำหรับเบส รักวนีหรือเบส คำสิงห์ซึ่งก่อนหน้านี้เธอมีดราม่าถาโถมเข้ามามากมาย แต่เธอก็ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นมาได้ เพราะมีแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเธอกันอย่างล้นหลาม และล่าสุดกับประเด็นที่ทำเอาหลายๆคนใจหาย หลังจากเธอได้ยอมรับว่าไม่ได้คุยกับคู่จิ้นอย่างแพทริก ปาวลิสแล้ว โดยเบสได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉถึงสาเหตุที่ไม่สานสัมพันธ์ต่อว่า มีเหตุผลบางอย่างที่เราไม่ไปต่อ เป็นเหตุผลของหนูกับพี่เขา ส่วนเรื่อง unfollow เป็นคน un เองที่ un เพราะมีเหตุผลส่วนตัว ตอนนี้จบกันไม่ดี แต่อนาคตอาจเป็นเพื่อนที่ดีกันก็ได้ มันมีคำพูดบางอย่างที่เคลียร์กันแล้ว รู้สึกกระทบจิตใจเรา คาดหวังว่าเขาจะดีมากๆ เหมือนที่ทุกคนเชียร์ แต่พอบางอย่างมันเข้ามา มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนบอก เราก็ผิดหวังเลย unfollow ไป แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับไป follow และไม่กลับไปคุยแล้ว เพราะเราตัดสินใจแล้วจริงๆ ขอโทษที่รอบนี้คิดทบทวนไม่ดี ถ้ารอบหน้ามีความรักจะเงียบๆ จะคิดให้รอบคอบมากขึ้น อีกทั้งยังบอกว่าอย่าไปด่าพี่เขาให้มาลงที่เบส ยืนยันไม่ unblock เราหาผู้ชายใหม่ดีกว่า ถ้าหาไม่ได้หนูก็โสด ล่าสุดเบสได้ออกมาแชร์สตอรี่บนอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอของศิลปินดาราเกาหลี ชาอึนอูที่โด่งดังเป็นพลุแตก โดยภาพในคลิป ชาอึนอูได้ร้องเพลงโชว์เสียงร้องและคาริสมาให้แฟนๆ ได้ตกหลุมรักกันเป็นแถวๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งเบสก็คือหนึ่งในนั้น และเธอก็ได้ระบุอีโมจิเป็นหน้ารูปหัวใจเอาไว้อีกด้วย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ